สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวหนังเรื่อง The Long Walk
For some, your heart will stop. For others, your brain. And the blood will flow suddenly.
เอาจริงๆหนังเรื่องนี้ก็เห็นตัวอย่างมาพักใหญ่ๆแล้วแหละ ตอนที่ดูตัวอย่างก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยหนังเรื่องนี้น่าสนใจเหมือนกัน นะก็คิดว่ายังไงจะต้องไปดูแน่ๆ ซึ่งก็ได้ดูมาเรียบร้อยนะครับ คนในโรงหนังเรื่องนี้ค่อนข้างน้อยนะ ไม่ได้เยอะเหมือน The Conjuring นะฮะ อีกโรงเป็น The Conjuring นี่โหยคนโคตรเยอะเลย นี่ขนาดเข้าโรงมาหลายวันแล้วนะ The Conjuring นะ คนยังเยอะอยู่เลย ส่วนหนังเรื่องนี้ความรู้สึกหลังจากดูจบ ก็ไม่ได้ผิดคาดอะไรนะ ถามว่ามันบันเทิงใช้ได้ไหม ผมว่ามันก็บันเทิงใช้ได้อยู่ ก็ถือว่าพอดูได้ ส่วนเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อราวก็ไม่ได้มีอะไรมาก ตามชื่อหนังเลย ก็คือเดินเดินลูกเดียวอย่าหยุด ถ้าใครหยุดเดิน ตุยแค่นั้นจบ อารมณ์ของหนังเรื่องนี้มันจะมีความคล้ายกับไอ้พวก Hunger Game อะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆที่จะเป็นเกมคล้ายๆเกมล่าชีวิต เพื่อจะชิงรางวัลที่ยิ่งใหญ่ นั่นก็คือเงินรางวัลหรือชีวิตที่สุขสบายไปทั้งชีวิต ส่วนตัวรวมๆผมว่าหนังเรื่องนี้ก็ถือว่าบันเทิงใช้ได้ บันเทิงในที่นี้ก็คือความบันเทิงในเรื่องของความสยดสยองในส่วนของการตุยของตัวละครต่างๆที่เกิดขึ้น ถามว่าเขา create การตายของตัวละครในแต่ละตัวได้ดีไหมผมว่าก็พอใช้ได้นะ ส่วนตัวผมยังไม่ถึงกับตื่นเต้นหรือว้าวอะไรมาก ความบันเทิงอรรถรสในการรับชมความน่าติดตามผมให้กลางๆแล้วกัน ไม่ได้แบบทำให้ผมรู้สึกแบบว้าวอะไรขนาดนั้น ไม่ได้หวือหวาอะไรขนาดนั้น การดำเนินเรื่องเนื้อเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยผมให้พอใช้ได้แล้วกัน อยู่กลางๆ ถือว่าคุ้มค่าตั๋วอยู่ โดยเรื่องราวมันก็ไม่ได้มีอะไรมากฮะ ก็คือในหนังเรื่องนี้มันอยู่ในช่วงที่โลกวิปโยค ขอใช้คำว่าอยู่ในโลกที่วิปโยคก็แล้วกัน ก็คืออยู่ในช่วงข้าวยากหมากแพงอะไรทำนองนี้แหละ ถ้าให้ตีความหรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนะ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลยจัดแข่งขันขึ้นมา เพื่อเป็นแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างของมันนี่แหละ ให้กับผู้คนรุ่นหลังๆที่ดูอยู่ เพราะว่าการแข่งขันการเดินเนี่ยมันถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งประเทศ คล้ายๆกับ Hunger Game เลย ผู้ชนะก็คือจะมีแค่คนเดียว ส่วนรางวัลที่จะได้ก็คือเป็นพรหนึ่งข้อคุณจะขออะไรก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณชนะนะ คุณจะขออะไรก็ได้ได้หมดเลย แล้วชีวิตคุณจะพลิกจากความยากจนความเหลื่อมล้ำความทุกข์ความอดอยากต่างๆจะหายไป คุณจะขอเมียสัก100 คนขอมีเงินใช้ไปตลอดชีวิตแล้วแต่คุณเลยพรหนึ่งข้อจะขออะไรก็ได้ แต่ต้องชนะเท่านั้น ก็ตามตัวอย่างเลยครับเพื่อนๆกฎเกณฑ์ไม่ได้มีอะไรมากก็คือเดิน เดินไปกับรถทหารนี่แหละมันจะมีไอ้พวกรถถังมีทหารคอยติดตามอยู่ กฎของการแข่งขันง่ายๆไม่มีอะไรมากเดินไปเรื่อยๆเดินไปจนกว่าจะไม่เหลือใคร ใครที่เหลือรอดคนสุดท้ายคนนั้นก็คือชนะ ไม่มีเส้นชัยฮะการแข่งขันในครั้งนี้ไม่มีเส้นชัย ใครเดินไกลที่สุดใครเหลือรอดคนสุดท้ายคนนั้นคือผู้ชนะ แค่นั้นฮะส่วนกฎก็คือเดินปกติเลยความเร็ว3กิโลเมตรต่อชั่วโมงอารมณ์ก็คล้ายๆกับเราเดินลู่วิ่งอ่ะ ความเร็วประมาณนั้นแหละก็คือเดินปกติไปเดินไปรถทหารพาไปทางไหนเราก็เดินไปกับเขาแต่ห้ามหยุดนะ ห้ามหยุด ต้องเดินไปเรื่อยๆแล้วก็ห้ามช้ากว่า3กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดินไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าคุณหยุดหรือช้าจะมีการเตือนเกิดขึ้นซึ่งเตือนไม่เกิน3ครั้งถ้าเกิน3ครั้งเมื่อไหร่ ตุยโดนทหารสอย และการเตือนทุกๆ3ครั้งเนี่ยจะหมดเขตหรือหมดอายุในทุกๆ3ชั่วโมงแล้วก็จะรีเซ็ตใหม่กลับมาเตือนใหม่อีกครั้ง ถือว่ายังมีจุดมีช่องให้อนุโลมได้อยู่สำหรับผู้เล่นนะฮะ กฎต่อมาก็คือห้ามหนีถ้าใครได้ลงแข่งเกมเดินมรณะหรือเกมเดินไกลห้ามหนีถ้าใครหนีโดนเก็บ หยุดเดินก็โดนเก็บแต่ในขณะเดียวกันในระหว่างที่ผู้เล่นกำลังเดินเดินเนี่ยทางทหารก็จะมีน้ำให้มีน้ำให้ดื่มอยู่ขอน้ำได้ทุกๆระยะทุกๆเวลาเลยขอได้ตลอดนะครับ จำนวนผู้สมัครนะฮะจะมีทั้งหมด50คน ก็จะเป็นผู้ชายล้วนเลยไม่มีผู้หญิง มีการถ่ายทอดสดไปทั่วทั้งประเทศให้ผู้คนทั้งประเทศได้เห็นกันเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะหรือเป็นคนรอดคนสุดท้ายนะครับและในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวต่างๆนานาที่เกิดขึ้นในระหว่างทางกับผู้เล่นนี่แหละ ตรงเนี้ยมันคือกิมมิคมันคือเสน่ห์มันคือจุดขายของหนังเรื่องนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดว่าสปอยไปมากกว่านี้มันอาจจะ ไม่เหลืออะไรให้เพื่อนๆได้เสพนะฮะตัวนี้ผมจะขอกักๆไว้นิดนึง และในแต่ละผู้เล่นเนี่ยเขาก็จะมีที่วัดอยู่ตรงข้อมือนะฮะเป็นเครื่องตรวจจับความเร็วคือทางผู้ถือกฎหรือทางทหารเนี่ยเขาจะรู้ทันทีว่าหมายเลขเท่านั้นเท่านี้ที่มีป้ายห้อยคอเนี่ย คุณเดินช้านะคุณเดินไม่ทันนะคุณโดนเตือนนะอะไรแบบเนี้ยเขาจะมีบอกหมดเลยคือโกหกไม่ได้ความเร็วต่ำกว่า3นี่คือเตือนแล้วก็คือถือว่าเคร่งครัดใช้ได้ ในตอนแรกๆผู้เล่นเนี่ยก็อ่านกฎมาดีนะเขาจะมีกฎเขาจะมีกติกาบอกอยู่ถ้าเกิดว่าคุณมาลงสมัครเนี่ยคุณต้องเจออะไรบ้างทุกอย่างมีบอกอย่างชัดเจน นั่นก็คือท้ายสุดแล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่ไหว ตายสถานเดียว นั่นแสดงว่าผู้สมัครทั้ง50คนที่มารวมตัวกันในเกมเดินมหาโหดหรือเกมเดินมรณะในครั้งนี้เข้าใจกฎกันทุกคนและแน่นอนในขณะเดียวกันคนทุกคนใน50คนตรงนี้ก็หวังเงินรางวัลหรือหวังพรหนึ่งข้อเหมือนกันด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนแรกๆก็เฮฮาปาร์ตี้ฮะ เหมือนมาเจอเพื่อนใหม่อ่ะก็มีทักทายกันมีคุยกันนู่นนี่นั่นถามชีวิตความเป็นอยู่นายมาจากไหนนายชื่ออะไรแลกเปลี่ยนบรรยากาศแลกเปลี่ยนเรื่องราวกันไอ้นั่นไอ้นี่ก็บอกไหวโอ้ยเดินแค่นี้สบายอยู่แล้วเดินทางไกลชิวๆแต่ประเด็นก็คือการเดินด้วยความเร็ว3กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันต้องวัดกันด้วยระยะที่ไกลไง มันเป็นเกมไกลมันเป็นเกมนานแค่เดินไปหน้าปากซอยแค่นี้ใครๆก็เดินได้ใช่ไหมล่ะแต่นี่คือ ก็ถือว่าโหดใช้ได้นะถ้าเกิดว่ามองภาพรวมนะครับและแน่นอนมันจะต้องมีการตายเกิดขึ้นมันจะต้องมีรายแรกรายที่2รายที่3ต่อๆกันไปจนเหลือคนสุดท้ายแค่คนเดียว ซึ่งตัวหนังก็จะโฟกัสไปที่ตัวละครเอกนะฮะ2ตัวหลักๆก็คือ ตัวละครที่เป็นคนดำนะฮะตัวละครนี้เขามีชื่อว่าพีทส่วนตัวละครที่เป็นคนขาวคนนี้เขาจะมีชื่อว่าเร ไอ้สองคนนี้จริงๆก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันหรอก ก็ได้มารู้จักได้มาสนิทมาคุ้นมาเกิดเป็นมิตรภาพร่วมกันก็มาเดินด้วยกันนี่แหละ ก็มีการช่วยเหลือเผื่อแผ่มีการ support ซึ่งกันและกัน เพราะว่าไอ้เกมเนี้ยมันแข่งกันแบบเอาเป็นเอาตายเลยนะครับเพื่อนๆก็คือเดินไปเรื่อยๆห้ามพักห้ามนอนห้ามหยุดอ่ะคือเดินข้ามวันข้ามคืนแบบไม่หลับไม่นอน รู้สึกว่ารวมๆตอนจบแบบจบเกมเลยอ่ะเหลือแค่คนเดียวอ่ะรวมๆระยะเวลาประมาณ5วันเกือบ6วันครับเพื่อนๆระยะทางสิริรวมๆเนี่ยก็ประมาณเกือบ500กิโลเมตรได้มัน300กว่าไมล์นี่แหละจำไม่ได้นะแต่ผมตีเป็นตัวเลขกลมๆมาประมาณเกือบ500กิโลเมตร ก็ถือว่าเดินข้ามจังหวัดกันเลยทีเดียว และแน่นอนครับการตายก็จะมีหลายรูปแบบผู้สร้างเขาก็จะมีการ create การตายซึ่งผมบอกเลยว่ามันก็เป็นจุดขายของหนังเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน อย่างเดินเดินอยู่เนี่ยเป็นตะคริวบ้างตะคริวทำให้ขาเกร็งเดินไม่ได้ก็โดนสอยโดนเก็บไปอีกคนก็อยู่ดีๆก็เป็นลมชักบ้าง คือเป็นลมชักบ้าหมูมันไม่รู้ตัวไงนึกออกปะอยู่ดีๆเขาเหนื่อยอ่ะเดินไปเดินมาตากลมตากแดดแล้วเหนื่อยลมชักอาการลมชักขึ้นก็ถูกเก็บไป และอย่างที่รู้ๆกันคนเรามันต้องกินต้องนอนต้องอี้อ่ะเนาะ ต้องอี้บางคนมันอั้นไม่ไหวอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าเบาอ่ะถ้าเกิดว่าเราเบาเราก็ยังพอเอาตัวรอดได้ใช่ปะล่ะเราก็ยังเดินถอยหลังเราก็ฉี่ไปได้แต่ถ้าเกิดว่ามันมาหนักอ่ะโอ้โหอันนี้เรื่องใหญ่เลยฮะ และใช่ครับเพื่อนๆมีการตายแบบอี้ระหว่างทางระหว่างเดินไปด้วย ก็โดนทหารเก็บไปเหมือนกันนะฮะเพราะว่ามันไม่ไหวอ่ะมันต้องอี้อ่ะ <laughs> นึกออกปะ ก็เห็นใจตัวละครอยู่เหมือนกันนะคนที่มารับบทชะตากรรมนี้นะก็สงสารแล้วก็ทั้งสมเพชในเวลาเดียวกันนะครับเป็นช่วงจังหวะที่มีกลิ่นอยู่พอสมควร ขนาดดูแค่ภาพเนี่ยยังรู้สึกว่ามีกลิ่นลอยมาเลยทีเดียว มีอี้แตกใช่ไหมมีลมชักมีเป็นตะคริวมีขาแพลงด้วยฮะเดินจนขาแพลงก็มี พอเดินขาแพลงมันหยุดเดินไม่ได้ไงถ้าเกิดว่าหยุดเดินเนี่ยเขาสอยแน่นอนก็ต้องเดินต่อไปเรื่อยๆทรมานมากๆโอ้โหเดินแบบไม่หยุดไม่หย่อนอ่ะไม่ได้พักด้วยไม่ได้นอนด้วยคิดเอา ก็ไม่ไหวก็โดนเก็บโดนสอยไปอีกราย เดินช้าก็ไม่ได้หมดแรงก็ไม่ได้นะอย่างที่บอกฮะอย่าต่ำกว่า3แล้วก็อย่าหยุดเดินเป็นเด็ดขาด แล้วแม่งมีการหนีด้วยนะ <laughs> บางคนไม่ไหวต้องหนีฮะต้องหนีไปหาที่หลบที่นั่งก็ไม่รอดฮะโดนทหารสอยเหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าทหารเขาตามประกบไงเขาก็จะนั่งรถถังรถไอ้ทหารเขาแหละขับช้าๆประกบคนผู้เล่นไปแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าโอ้โหเป็นช่วงที่ เผาป่าเหมือนกันนะ ในระหว่างทางแล้วก็ถือว่าเดินมาได้หลายกิโลแล้วมันจะมีอยู่เส้นทางหนึ่งครับเพื่อนๆที่เป็นทางขึ้นเขาเป็นทางชันน่ะแม่เจ้าคุณลองนึกสภาพคุณเดินแบบ มาราธอนมาไกลมากแล้วล้ามากพักก็ไม่ได้พักเลยนอนก็ไม่ได้นอนแล้วมาเจอทางชัน แล้วสำคัญก็คืออย่าช้าอย่าต่ำกว่า3กิโลเมตรต่อชั่วโมงไงถ้าใครช้า โดน ช้าแป๊บเดียวไม่ได้ต้องมีการเตือนพอเตือนปุ๊บครบปุ๊บโดน ในจังหวะในฉากในช่วงนี้แหละครับผู้เล่นตายกันเยอะมากจากคนหนาๆตาจากคน50คนก็ค่อยๆลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนบางจนเห็นตัวจนจำกันได้แล้วว่าเหลือใครเป็นใครบ้างบางคนไม่ไหวฮะไม่ไหวจริงๆแล้วก็แบบมีอาการหลอนมีอาการหวาดกลัวมีอาการจิตตกนู่นนี่นั่น ก็มีการเล่นกับความรู้สึกอยู่เหมือนกันตัวละครบางตัวไม่ไหวก็ยอมตายเลย ยอมโดนยิงบางตัวก็หยุดเฉยๆก็คือนั่งลงเลยไม่ไหวก็โดนเก็บไปโดนสอยไป บางคนไม่ไหวจริงๆรับไม่ไหวเห็นเพื่อนตายเงี้ยมันสะเทือนใจไงสะเทือนอารมณ์ตัวหนังก็พยายามจะบิ้วคนดูซะเหลือเกินในช่วงในฉากจังหวะนี้แต่คนดูอย่างผมกลับรู้สึกว่าก็เฉยๆนะ คือผมไม่เข้าใจตัวเองตัวนี้ว่าหรือว่ากูดูหนังไอ้พวกสยองพวกโหดๆมาเยอะหรือเปล่าผมก็เลยรู้สึกว่ามันยังไม่ขยี้เท่าไหร่อ่ะแต่หนังเขาขยี้นะ หนังเขาขยี้มากเขาบิ้วมากซาวเซลอะไรพวกเนี้ยแล้วตัวละครพยายามจะบิ้วพยายามจะทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเลวร้ายมันร้ายแรงเราต้องมีพลังใจต้องมีกำลังใจเพื่อนต้องช่วยเพื่อนด้วยกันเราต้องรอดไปด้วยกันมันจะมีความรู้สึกมันจะมีอารมณ์แบบนี้ตีแผ่มาหาคนดูอยู่แต่ให้ตายเถอะแม่เจ้าทำไมผมมัน เฉยๆว่ะ เฮ้ยนี่ ก็ยังถามตัวเองในใจอยู่นะว่าเฮ้ยนี่กูอำมหิตขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ย ไม่นะ ถ้าคิดในอีกมุมนึงผมอาจจะดูหนังพวกสยองขวัญหนังพวกโหดๆมากไปหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็พูดเข้าข้างตัวเองนะคือผม ก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นหรอกแต่อาจจะดูหนังแนวโหดๆมากเกินไปอย่างที่เพื่อนๆรู้กันนั่นแหละหนังทุกวันนี้เขาก็พยายามที่จะสร้างพยายามที่จะดึงคนดูใช่ป่ะเนาะเฮ้ยโหดกว่านี้ก็มีหนังโหดๆกว่านี้ Fury อะไรเงี้ยแล้วก็ไอ เป็นซีรีส์อะไอ Dark Wolf อะไรพวกเนี้ยอเมริกัน อะไรวะจำชื่อไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขึ้นภาพไปดูอเมริกันอะไรสักอย่างอะไรเป็นซีรีส์เนี่ยผมขึ้นภาพไปดูแล้วไอ้นี้ก็โหดเหมือนกัน ก็ถามตัวเองอยู่ว่ากูน่าจะดูหนังโหดๆมาเยอะก็เลยแบบรู้สึกเฉยๆกับหนังเรื่องนี้นะฮะแต่เขาบิ้วดีอยู่นะฮะเขาบิ้วดีอยู่ผมว่าเพื่อนๆไม่น่าจะผิดหวังนะฮะ และสรุปสุดท้ายก็ไม่ผิดคาดอะไรครับเพื่อนๆแน่นอนละหนังมันพยายามจะดราม่าพยายามจะซึ้งพยายามจะกดดันคนดูพยายามจะบิ้วคนดูทุกวิถีทาง แต่สุดท้ายผู้ชนะก็มีหนึ่งเดียวฮะนั่นก็คือสปอยเลยและกันเฉลยเลยก็คือ เจ้าพีทหรือเจ้าไอหุ่นกระป๋องในโลมูลัสนะครับเฮ้ยคนนี้แสดงดีนะตั้งแต่โลมูลัสแล้ว คนเนี้ยฮะรอดเจ้าพีทนะฮะชื่อตัวละคร จริงๆอ่ะพีทมันจะสละชีวิตให้กับไอ้เจ้าเรละเพราะเรเนี่ยเขามีแม่ไงเขาก็มีปมเรื่องราวของเขาอยู่เรื่องพ่อกับเรื่องแม่พ่อของเขาเนี่ยถูกผู้พันยิงก็เลยอยากจะล้างแค้นผู้พันนู่นนี่นั่นก็มีปมมีประเด็นมีเรื่องราวมีดราม่าอยู่เจ้าเลเนี่ย แต่ประเด็นก็คือเรมันก็ไม่ไหวเหมือนกันฮะในช่วงสุดท้ายเรมันก็เลยแบบหยุดไป ก็เลยโดนยิงครับ ส่งผลทำให้พีทชนะไปเลย เป็นผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในตอนจบนะฮะผู้คนต่างก็พากันเฮฉลองกันยกใหญ่ว่าได้ผู้ชนะของปีนี้แล้วมีทั้งความยินดีมีทั้งความโศกเศร้ามีทั้งความสะเทือนใจในเวลาเดียวกันอารมณ์หลากหลายนู่นนี่นั่นประดังประดาเข้ามาหาตัวของเจ้าพีทแต่สรุปสุดท้ายไอ้พีทมันก็พระเอกอีกแล้วครับพระเอกแทนที่เนาะกว่ามึงจะชนะได้กว่ามึงจะดั้นด้นกว่ามึงจะอดทนฝ่าฟันทุกอย่างมาได้5วันเกือบ6วันเต็มๆอ่ะแล้วเดินเดินแบบเท้าไหม้เท้าเลือดออกเลยอ่ะ ไม่เอาครับสรุปสุดท้ายพีทไม่เอาความร่ำรวยเพราะเนื่องจากว่าพีทเองในตอนเด็กๆเขาก็มีปมเป็นเด็กกำพร้าถูกเก็บมาเลี้ยงอะไรประมาณนี้ความฝันสูงสุดของพีทก็คือพีทอยากจะมีพี่น้องอยากจะให้โอกาสเด็กๆที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนกับตนอยากให้พวกเขาสุขสบายอยากให้พวกเขาได้รับโอกาสดีๆ พีทเขาก็เลยเลือกที่จะสร้างโอกาสโดยการขอพรหนึ่งข้อนั่นก็คือการฆ่าไอ้ผู้พันไอ้นายพลคนนี้ไอ้ตัวก่อโครงการเรื่องราวพวกนี้ขึ้นมาเนี่ยฆ่าทิ้งฮะสรุปสุดท้ายพีทก็แบบพระเอกอ่ะ ก็คือตัดวงจรไอ้เกมอุบาทตรงนี้ไปเลยไม่ให้ต้องมีอีก ก็จบไปครับแค่นั้นเลย พีทก็ไม่ได้ตังค์ไม่ได้สุขสบายอะไรเกมเดินมหาโหดปีนี้ก็คงน่าจะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าไอ้ผู้พันหรือไอ้นายพลเนี่ย มันตายไง พีทก็เดินตากฝนไปไหนก็ไม่รู้แล้วหนังก็จบไปครับส่ำนั่น ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับหนังเรื่อง The Long Walk นะฮะ เป็นหนังที่ดูง่ายๆ ดูเพลินๆ ดูเรื่อยๆ ไปดูไปฟังตัวละครคุยสัพเพเหระในระหว่างทาง รอลุ้นว่าตัวละครไหนจะไปก่อน มันจะเกิดอะไรขึ้น ตัวละครนี้จะเป็นอะไรจะโดนอะไรยังไง ความตื่นเต้นความชวนลุ้นก็จะมีประมาณนั้น และส่วนคะแนนที่ผมจะให้กับ The Long Walk เรื่องนี้ผมขอให้คะแนนหนังเรื่องนี้ไปเลยที่ 7 เต็ม 10 คะแนนครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆย้ำอีกทีนึงหนังมันไม่ได้แย่นะ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าหนังมันเรื่อยๆอ่ะมันไม่มีจุดพีคจุดที่ผมแบบเฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอวะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยมันยังไม่ขนาดนั้นสำหรับผมนะ ถามว่าโหดไหมมันก็โหดอยู่ แต่เผอิญว่าคนดูอย่างผม มันอาจจะจิตๆก็ได้นะฮะอาจจะโอ้ยดูหนังโหดมาเยอะเลยมองว่าโอ้ย สำนี่แหละบ่โหดโหดได้สำนี่บ่ <laughs> ก็เลยแบบเฉยๆเนี่ยมัน ไม่สะเทือนไม่สะทกสะท้านอะไรเลยอ่ะเอ๊ะทำไมรู้สึกเฉยๆนะ ทั้งที่ตัวหนังมันก็บิ้วซะเหลือเกินก็มีความโหดประมาณนึงเลย ก็เลยแบบ เฉยๆนะแต่ย้ำนะหนังไม่ได้แย่เพื่อนๆก็ถือว่าบันเทิงใช้ได้นะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะเสพอยากจะรู้ว่าเฮ้ยตัวละครไหนมันตุยยังไงมันโดนอะไรมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครนั้นๆต้องไปเสพครับต้องไปจัดซะแล้วเนาะรับรองได้ข้อหนึ่งเลยก็คือคุ้มค่าตั๋วแน่นอนไม่เสียดายตังค์แน่นอนไป ฟังจบแล้วก็ไปจัดกันเลย ทุกโรงภาพยนตร์แก้ว